หนึ่ง
วันนี้มาให้อาหารปลาพิพิธภัณฑ์ อาจารย์ฝั้น อาจาโร
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
งามจ้ะ
กล้องไม่โฟกัสเลย
เอ๊ะคือจ่อยแท้เฮ้ยเลี้ยวไปแล้วจะแดงสิว่ากูจ่อยแล้วเบ้อ อ่ะ อีกสองลูกพอเลย
สองรูปอะ
โอ้โห ปลาอะไรวะ ตัวใหญ่จัง
ป้าตัวใหญ่แท้
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ถ้าถึงสูงหมูปะ
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่แกะตรงกลางก่อน
หนึ่งสองสาม
มาเที่ยวรอบเย็น รอบสองแล้ววันนี้ พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บรรยากาศก็ เนี่ย น่าเที่ยวมากเลย มีลานให้วิ่งด้วย ด้านหลังนู้น ด้านหลัง ร้านค้า เป็นสวนสุขภาพลานวิ่ง เนี่ย ตอนเย็นๆก็ เนี่ยเขายังไม่เปิดไฟ ปกติก็ มีเทศกาลก็จะเปิดไฟก็จะสวย ช่วงเย็นคนก็จะบางหน่อย เพราะว่าใกล้จะปิดแล้ว